ซ่อมไวพร้อมสัญจรใน 48 ชั่วโมง ไม่ต้องทาน้ำยาประสานคอนกรีตจระเข้ ฟลอร์ แพทชิ่ง มอร์ต้า ปูนมอร์ต้าปรับผิวหน้าชนิดบาง ขั้นตอนง่ายมาก ทำความสะอาดพื้นผิว บ่มน้ำให้ชุ่มแต่ไม่แฉะ ผสม 1 ถุงต่อน้ำ 5.6 ลิตร ปั่น 1-2 นาทีเทเป็นแนวยาว ปาดรอบแรกหนา 2-5 มิลลิเมตร รอแห้ง 1 ชั่วโมงแล้วปาดรอบ 2 ให้ผิวเนียน จะกรีดหน้าลายเพิ่มแรงเสียดทานก็ทำได้ เปิดใช้งานได้ภายใน 24 ชั่วโมงสำหรับเดิน 48 ชั่วโมงสำหรับรถเล็ก 72 ชั่วโมงสำหรับรถบรรทุก ซ่อมเร็วเรียบเนียนทนแกร่งทุกพื้นผิว ไม่ต้องบ่มน้ำหรือน้ำยา ต้องจระเข้ ฟลอร์ แพทชิ่ง มอร์ต้า พื้นผิวแกร่งทนขัดถู ใช้เป็นผิวหน้าสุดท้ายได้เลย ยึดเกาะแน่นไม่แตกร้าว รับน้ำหนักได้เต็มที่ เหมาะกับงานซ่อมถนน พื้นโกดัง ลานจอดรถและอีกมากมาย